มา เห็นภาพไหม เดี๋ยวลองเช็คดิ โอเค เห็นภาพ ไป มาครับผมทุกคน มาต่อกันจาก part ที่แล้วนะผมที่ไปสู้กับปลายักษ์มานะครับผม นะครับผม เออ มา เรามาพากย์นรกกันต่อดีกว่านะ เมื่อกี้ก็อ่านแล้วแหละ แต่ลืมเปิดไมค์ดีนะรู้ทัน ตอนนี้ผมก็สามารถพูดเสียงดังได้แล้วนะผม เพราะว่าอยู่ในบ้านคนเดียวนะ ก็พี่ผมก็ไปทำงานแล้ว โอเค ตอนนี้อยู่ในบ้านคนเดียวนะครับผม คนอื่นก็อยู่ข้างนอก พังนรกต่อ เออโอ้โหปรสิตนะฮะ กำลังเข้าไปกินกระดูกนะผม มันตัวอะไรวะเนี่ย เออขึ้นหน้า เออ แต่ว่าเป็นความฝัน Leon นะผม จริงๆแล้วฉบับ original เนี่ย ชุด original เนี่ย จะเห็นเส้นเลือดตรงแขนนะผม แต่ว่าอันนี้ผมใส่ชุดตำรวจไง มันก็เลยไม่เห็นนะครับผม โอเค ใครโทรมาเอ่ย ฮันนี่แกนอีกแล้ว
Leon, it's been six hours since our last transmission.
ลีออน นี่ มันเลยมาหกชั่วโมงแล้วใช่ไหม
I was starting to get worried.
Don't you mean lonely?
<laughs> ผมผมแปลถูกไหม
Anyway, I started to feel dizzy, and then I guess I must have lost consciousness.
พังมัวนะ อันนี้พังมัว
Lost consciousness?
เหมือนคลิปที่แล้วเสียงเกมมันจะเบาไป
Maybe that has some connection to what the village chief was talking about.
หรือเปล่า อันนี้ผมก็เร่งให้เสียงเกมมัน ดังขึ้นนะผม
Hmm,
เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผม
can't say. But I'm all right now.
พูดเสียงเบา
I'm gonna continue my mission.
คือ มีคนคอมเมนต์มา อี พี แรกนะ เขาคอมเมนต์ว่าผมเสียงเบาไง เออ แต่ว่าพี่ชายผมนอนอยู่ผมเลยพูดเสียงดังไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วก็เลย พูดเสียงอันนี้ได้นะครับผม เสียงปกติ พอดีแบบพี่พี่ผมมันไอ้นี่ไง มันทำงานกลางคืนไงนะ ก็เลยพูดตอนเช้าไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็เลยมาอัดตอนกลางคืนเลยนะครับผม อันนี้เสียงเกมมันจะดังไปหรือเปล่า คงไม่ดังไปหรอกเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะ ไป let's go เอ้ย หรือว่าจะไปหาพ่อค้าก่อนดีวะ ไปพ่อค้าก็ต้องไปตรงนู้นไป ไปซื้อของก่อนก่อนก็ได้ไป หรือว่ามันจะไม่มีให้ซื้ออะไรวะ ไม่ต้องหรอกปะ ไปลุยกันเลยดีกว่า ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ฝนตกหนักมาก ไป let's go man อุ้ย โอ้ย ชักดิ้น เออเกือกเกือกเกือกกะกะเออเอออยู่ดีก็หัวหลุด แล้วก็มีปรสิตออกมานะครับผม อุ้ย น่าเกลียด น่าเกลียด ไอ้ปรสิตพวกนี้มันแพ้แฟนนะครับผม แต่ว่าแฟนเรามีน้อย นี่โดนสไนนัดเดียวก็ตาย โอเค ไป let's go เฮ้ย ที เอ็ม พี นี่เราซื้อมาเรายังไม่ได้ใช้เลยนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใช้เอาไว้เจอบอสนะครับผม ไป ก็จะพยายามเล่นไม่ตายนะครับผม โดนโนน no damage ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าโดนโดนไปแล้ว damage ก็จะพยายามไม่ตายให้มากที่สุดนะครับผม ตอนนี้เราก็ยังไม่ตายนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม อันนี้ยิงกล่องก่อนเลยละกัน มีกล่องหนึ่งนะ ถ้าจะไม่ผิดนี่ไงเนี่ย โอเค แล้วก็มีไอตัวข้างล่างอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็เล็งเลยละกัน เออเล็งได้ปะวะ มันติดไม้อะโอเค เออมันนิ่งๆ Leon แป้งเรียบร้อย โอเค แตกนะครับผม กระสุนสไนหมด โอ้โห เจริญ ไปลงข้างล่าง อ่าหันมาช่วยครับด้านหลังมีอะไรไหม นี่ไง โอเคเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ไป ลุยต่อ ขึ้นไปเก็บของข้างบนที่เรายิงเอาไว้ มาเติมกระสุนกันสักหน่อย ฟัน ไปลง let's go อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร อย่างนี้มีอะไรไหม ไม่มี ไป let's go ลุยต่อ เออเรา เราต้องไปหมุนคันโยกนะครับ เดี๋ยวขอมาเก็บของก่อนนะ เขาขอมาเก็บของก่อนนะ เดี๋ยวลืมนะครับผม ไม่มีโอกาสได้เก็บ โอ้ย แหวนทองสวย แหวนเพชร แหวนเพชร นี่คืออะไร โอเค เก็บของก่อน มียาให้ด้วย ขอบคุณครับ ไป เติมกระสุนกันสักหน่อย ไป เราต้องสำรวจนะผม เพราะว่าจะได้กระสุนเพิ่มอะไรเพิ่มนะ ระดับ Professional นี่มันเล่นยากมากๆนะ กว่าผมจะเล่นจบนี่ก็โอ้โหปวดหัวบอกเลย พอผมจะเล่นแบบ จบ Professional อ่ะก็ตายหลายรอบอยู่เหมือนกัน แต่นี้ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับ จะพยายามไม่ตายเยอะแล้วกัน คือไอ้ช่วงด่านสุดท้ายเนี่ยแม่งอย่างยากอ่ะ บอกเลย และตายอย่างบ่อย จนแบบขี้เกียจเล่นไปหลายรอบแล้วนะ ตายเยอะเกิน โอเค ทางสะดวก ไป let's go ว้าว มีคนมานะ ก็เลยต้องโดดถอยไปก่อน ช็อตนี้ มา ไป ไป เอ้ย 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 โอ้โห ยิง ยิงไม่โดนแน่ โอ้โห เวแล้ว เวแล้ว มันยิงไม่โดนได้จังใด ปัง <laughs> ยิงให้มันตกน้ำนะครับผม จะได้เคลียร์ทางได้สะดวก มา มา โดนมา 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 มา โดนมา โดนมา บอกให้โดนมา โดนมาอีก โดนมา เออ ตกน้ำไป ปัง โอเค เออ ตาย โอเค หมดจด โอเคครับ ไปกันต่อ let's go เปลี่ยนปืน กระสุน อันนี้เราเยอะมากเลย กระสุนปืนพก เราเยอะมาก ทำไมมืดจังวะ เฮ้ย มีอะไรไหม มันมืดเกิน สำรวจแป๊บ ไม่มีนะ ไป let's go ลุยต่อ ก็ถ้าเล่นในหมวดในเรื่อง Leon จบเนี่ย เราก็สามารถในไปเล่นหมวด Ada ได้นะครับผม ในเรื่อง Ada ต่อได้ เฮ้ย ทำไม Leon ทำตาตีวะ
I've obtained an object that resembles a cult group's insignia.
ดูทำหน้าเบื่อนะแบบเวลาอันนี้แกนโทรมาอย่างเงี้ย Leon ก็ทำ หน้าเออ
Wonderful, Leon. Head back to the church.
โทรมาอย่างเงี้ย เอ๋ก็โทรมาเอ๋ก็โทรมา
Ashley's safety is our immediate priority.
รู้แล้วใจเย็นสิ Ashley ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วง ห่วงกูนี่ จะตายตอนไหนก็ไม่รู้ ถ้าเป็นผมผมนี่ไม่ไม่กล้ามาคนเดียวเนี่ย ต้องต้องมีเพื่อนเนี่ยมามาหลายคนแม่งมาลุยอย่างเงี้ย คนเดียวแม่งโคตรน่ากลัวเลย สยองชิบหาย Leon มึงก็เก่งเกิน ระยะเวลาในเรื่องหลักเนี่ยของ Leon กับ เอ้ย ของ Leon เนี่ย ฉบับภาคสองกับภาคสี่นี่มันห่างกันกี่ปีวะ
Got a selection of good. What are you selling?
ไปฝึกทหารหน่วยรบพิเศษมาแม่งออกมาโคตรเก่ง
Ah, <laughs> thank is that all?
อ่า
Thank you.
นี้อันนี้ต้องเอามาใส่กันนี้นะครับ
What are you buying?
มีอะไรให้อัพไหม ไม่ต้องอัพหรอก หรือว่าจำเป็นวะ
What are you buying?
ปืนนั้นมันยังไม่มาขายนะ ปืนพกที่ผมต้องการ
What are you buying?
อ่า เดี๋ยวผมจะอัพ อืม นี่ยังไม่ต้อง อ่ะ นี่เอา power snipe
Thank you. What are you buying?
แล้วก็เป็น shotgun แล้วกัน reload speed ให้ reload ไวขึ้น แค่นี้ก็พอแล้วกัน ไป go เช็คกล่องด้านหลัง เราทำอะไรไปแล้วก็โอเค ไป ลุย ขึ้นบันไดไป Let's go เฮ้จำได้ว่าทำลายไปแล้วนี่หว่า นี่นะครับ มาละ last boss โอ้โห ปิดประตูให้ด้วย นี่ไง ฮะ เปิด Leon งงครับ มันลากอะไรมาวะ แล้วพวกคุณจะได้รู้ว่ามันลากอะไรมา สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ดูดิ ลากออกมาจากในถ้ำ อ้ายมันคือยักษ์ไททัน ผมก็ไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษนะว่ามันชื่ออะไร นี่ไงต่อยหน้าหายดิ เออ เอ้ย drop ของให้กูมั่งดิ นี่ไงโดนบีบไป ศพอย่างเละ นี่โยนและโคตรแม่น Leon นี่ตีลังกาหลบได้เว้ย ไอ้ยักษ์บอกเฮ้ยมึงหลบได้ไงวะ นี่ครับผมที่ผมสาเหตุที่ผมเก็บ ที เอ็ม พี ไว้เพื่อสิ่งนี้ สิ่งเดียวเท่านั้นยา สาดใส่หน้าเฮ้ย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 โอ้โหแม่งต่อยกูอือไม่ตายเดี๋ยวไม่ตาย อ๋ออ๋อเจ้าเจ้าเจ้าไปแล้วมึงไม่มีปุ่มหลบอะไรให้กูเลยเหรอ เก็บหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยมันหยิบอะไรมา เออ Reload speed คันไหมล่ะคันไหมล่ะไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วหนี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 กระสุนอ๋อ อะไร อ๋อน้องหมา น้องหมามาช่วยเราแล้วครับผม ถ้าเราไม่ช่วยน้องหมานี่น้องหมาก็จะไม่มาช่วยเรานะ เฮ้ยน้องหมาช่วยล่อความสนใจนะครับผม ทำให้เรา เล่นง่ายขึ้นเยอะ เฮ้ยมานี่ดิวะ มาอุ้ยมันมันมันหยิบหินมาทำไมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้ยักษ์เฮ้ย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 โอ้ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมันจะทำอะไรมันจะทำอะไรอย่าบอกโอ้โห เล่นหินรุนแรงไปแล้วเปล่าเฮ้ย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 โอ้โหไม่มีปุ่มหลบให้ด้วยอือหือสุดยอดจัดจัดเดี๋ยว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 ใจเย็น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  ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นเออเออตกใจตกใจ สะดุ้งดิ ไปสาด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 โอเคอุ้ยตายแล้ว ตายแล้วใช่ไหม โอเค เรียบร้อยครับผม ตาย อะไรวะ ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โดนต่อยแค่ทีเดียว ตายแล้ว โอ้โห นี่ระดับ Professional จริงปะเนี่ย เอ้ย โอ้โห ประตูเปิด ใครเป็นคนเปิดประตูให้กูวะ อยู่ดีประตูก็เปิดเองเฉยเลยนะ นี่นะครับผม กระสุนหมดไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็คุ้มนะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอผสมยาแป๊บนึงนะ ไป ปั๊บ มาคอมแบทกันนี้อีก ปั๊บ โอเค ไม่ไม่ไม่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ย้ายของก่อนดิ ใจเย็น ถ้าผสมยาอย่างเงี้ย เอ่อ เขียวเหลืองแดงใช่ไหม สีเหลืองเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มหลอดเลือดนะครับผม แล้วก็สีแดงเนี่ยจะทำให้เราเลือดเต็มนะครับผม แบบ ถ้าหลอดเลือดเราเต็มอย่างเงี้ย แบบยังไงอะ เลือดเราลดใช่ไหม แล้วเลือดผมหลอดมันเพิ่มขึ้นแค่เนี้ย เออ แต่ถ้ามีสีเหลืองอะ มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็นช่องหนึ่งนะครับผม แบบช่องละนิดอะ เออ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสีแดงเนี่ย สมมติเลือดเราเหลือแค่ประมาณหลอดเดียวนะ ก็จะเพิ่มให้เต็มเลยนะครับผม เพิ่มให้เต็มหลอดก็คือหลอดเลือดที่มันจำกัดแค่ไหนนะครับผม ก็จะเพิ่มเต็มได้ ประมาณนี้นะ งงไหม ผมก็ดูอธิบายงงๆเหมือนกันนะ อย่างงกันเลยนะ ขอร้อง ส่วนถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย ใช้ยาสมุนไพรสีเขียวธรรมดาเนี่ย ก็ ก็ ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเลือดมันจะไม่เต็ม ส่วนพวกสีแดงกับสีเหลืองเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับผม ต้องเอาไปผสมกับสีเขียวอย่างเดียว ถึงจะใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ เห็นเงานั่นไหม เห็นเงานั่นไหมครับท่านผู้ชม เฮ้ย เติมกระสุนก่อน ท่านผู้ชมเห็นอะไรนั่นไหม ตาสีเขียวๆนั่น แยกเขี้ยวด้วย ยิงหัวไปก่อนแล้วกัน โอ้โห มันมา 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 เออ ยิงสกัด เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจเย็น ไอหมา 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 โอเค เคลียร์ นะครับผม น่าจะไม่มีละ ยิงหัวไปนัดหนึ่งนะผม โอ้ย เฮ้ย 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 ตกใจ ตกใจ ไอ้ ไอ้หมาเวน โอ้ มึงวิ่งมาจากไหนอะ เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้ ตกใจหมด ไอ้ห่า โอ้ย เมื่อกี้สะดุ้งจริง ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น เมื่อกี้ โอ้โห ตกใจจริง นึกว่ามันตายหมดแล้ว โอ้โห อื้อหือ กูยิ่งอยู่บ้านคนเดียวอยู่ ทำกูหลอนอีกแล้ว โอ้โห ไอ้หมา หมาป่าไอชั่วเอาเอา เวละทุกคน ของเต็ม อันนี้เต็มแบบจริงจัง <laughs> อันนี้เต็มแบบจริงจัง อ่าเดี๋ยว เอ่อยา เอ่อ ไม่ต้องก็ได้ระเบิดแค่ลูกเดียว ยาสำยาจำเป็นกว่านะ โอ้ยแหลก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  แต่เมื่อกี้ผมตกใจจริง แม่งอยู่ดีโอ้โหเหล่ไปเห็นเงาดำอื้อหือแม่ง น่ากลัวจะจัด บอกเลย ไปโดดโอเค ตรงนี้ก็ต้องแก้ไขปริศนาตามรูปนะครับผม เอ่อสีแดงตรงไหมสีแดงไม่ตรงนะก็ต้องหมุน เอ่อตรงยังยังไม่ตรงโอเคสีแดงประมาณนี้นะสีเขียว สีเขียวผมคิดว่ายังไม่ตรงเหมือนตอนแรกคล้ายๆว่าจะตรงแล้วแต่ว่ามันยังไม่ตรง อืมยังไม่ตรง ผมประมาณนี้แหละโอเค ต่อไปสีน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินยังไม่ตรง เออน่าจะตรงละ คิดว่า โอเค โอเคนะครับ ไปตู้เปิด ไป หาแอชลี่
Ashley.
แอช ลี่
Don't come!
อย่าเข้ามานะนี่โยน
Hey,
ไม้ ให้
take it easy.
No! Get away!
แอชลี่ ก็จะเปลี่ยนชุดด้วยนะครับผม
Calm down. Everything's going to be just fine.
แต่ถ้าเป็นอีกชุด หนึ่งก็จะไม่เปลี่ยนนะ
My name's Leon.
ครับผมผมเคยเล่น
I'm under the president's order to rescue you.
ละชุดมาเฟีย
What?
จะเป็นรูปต้นฉบับ
My father?
That's right.
เลยนะ
And I have to get you out of here. Now come with me.
พ่อเธอให้ฉันมาช่วยเธอ พ่อเหรอ
It's Leon. I've succeeded in extricating my subject.
โอเคตอนนี้เราได้ แอช ลี่
Good work, Leon.
ตัวนะเอ้ย
I'll send a chopper over right away.
ได้ตัว แอชลี่แล้วนะครับผม
Where's the extraction point?
There's another trail that you can take to get out of the village.
ก็จะเป็น ภาระของเราแล้วนะแอช ลี่นะ
The chopper will pick you up beyond there.
แม่งเอ้ย
Got it. I'm on my way.
ต้องดูแลทั้ง Leon ต้องดูแลทั้งแอชลี่อีก ตัวเองกูยังเอาไม่รอดเลย เฮ้ยแอชลี่เอ้ย ที่หลังมึงฝึกวิชาป้องกันตัวมาด้วยนะ เป็นถึงลูกสาวท่านประธานาธิบดี แต่ว่าตอนนี้ทำไมของมันเต็มวะเนี่ย ไอ้ เคลียร์ของก่อน กระสุนนี่มันจำเป็นสำหรับผมมาก ไม่มีกระสุนบอกเลยว่าอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ โอเค เอายอมไป แค่อันนึง โอเค ยอมไม่ได้ กระสุนหมดผมยอมไม่ได้ อะไรหมดก็ได้แต่กระสุนห้ามหมด ยาอีกแล้วเหรอ จัดไปสามหลอด ทำให้เราเลือดเต็มเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าต้องใช้ในยามที่จำเป็นเท่านั้น ทางไหนวะ ทางนี้ โอเค ไป ลง Ashley โดดลงมา เหมือน Leon เงี้ยว โอเค ทำไมเอลลี่แต่งตัวอย่างนี้วะ ไม่น่าถึงโดนจับมา
I'll take the girl.
นี่
Who are you?
บอสใหญ่ของเรา
If you must know, my name is Osmund Saddler,
ฉันชื่อซัลเล
the master of this fine religious community.
อร์
What do you want?
แกต้องการอะไร
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
ข้าต้องการยึดโลกยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
No longer will the United States think they can police the world forever. So,
โอ้ยแหลกแหลกแหลกฉาก
we
cutscene ยังแหลกอีกอะ
kidnapped the president's daughter
อันนี้ก็ เอช ดี Project นะครับผม
in order to give her our power
ถ้าธรรมดา อาจจะไม่แหลกนะ
and then
แต่ ว่าผมต้องการที่ภาพ
send her back.
No.
คมชัดนะครับผม อ่ะ ตัวแอชลี่ก็มีเชื้อเหมือนกันนะครับผม ที่โดนฉีดไปนะ
Leon, I think they shot something in my neck.
เลียนฉันโดนฉีด เชื้อ
What did you do to her?
นี่แกทำอะไรกับเธอนะ
We just planted her a little
ไม่มีอะไร มากเราแค่ฉีดเชื้อ
gift.
ให้เธอเท่านั้น
Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father.
เออ
<laughs> But
มันพูดถึงพ่อนะ
before that, I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church
พูดถึงเงินด้วยวะ
up and running.
อืม
Faith and money will lead you nowhere, Saddler.
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift.
จะต้องการเงินเท่าไหร่เหรอเซลเล อร์ <laughs> อันนี้แปลมั่วนะทุกคน อย่า อย่าฟังผม
I was unconscious.
อย่าฟังผม
Oh, I truly hope you like our small but special contributions.
ก็ไอ้แซลเลอร์เนี่ยมันต้องการยึดโลกนะครับผม
When the eggs hatch, you will become my puppets.
เลยปล่อยเชื้อในตัว Leon กับแอลลี่
Involuntarily,
นะครับผมไป
you'll do as I say.
ที่อเมริกามั้ง
I'll have total control over your mind.
แล้วก็คอยให้ เชื้อเนี่ยแพร่กระจายไป
Don't you think this is a revolutionary way to
ทั่วโลกนะครับผม เพื่อให้ไอ้แซลเลอ ร์เนี่ยควบคุมโลกนะ ประมาณนี้นะครับผม
promulgate one's faith?
หรือเปล่า ถ้าผมมั่วก็
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
ขออภัยนะ เพราะว่าผมก็เคยได้ยินมา เอ้ย อะไร เฮ้ย ไอ้ลูกดอก ไปแล้ว จับมือวิ่งแล้ว เอ้ย ยิงไม่โดนเว้ย นี่ไง ผ่ากระจก ทะลุกระจกไปเลย โอ้ย แอลลี่ล้ม
You okay?
Uh, Leon, what's gonna happen to us?
โอเคไหม
Don't worry. We got into this mess, we can get out of it.
ไป let's go อ้าว โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้จบ chapter สองจุดหนึ่ง แล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เอ่อ Tk หรือว่า ThaNaPat TK Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ